ไซมริดาเดอะวันนี้เราจะพาไปพบกับสกูตเตอร์พรีเมียมรุ่นล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Honda PCX รุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวพร้อมดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองและทางไกล ดีไซน์ใหม่ทันสมัยพร้อมความหรูหรา สองพันยี่สิบห้า Honda PCX มาในดีไซน์ที่ปรับโฉมใหม่ให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดทรงใหม่ที่เฉียบคมพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่เพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นขณะขับขี่กลางวัน โครงสร้างตัวถังยังคงเอกลักษณ์ของ PCX ที่เน้นความโค้งมนแต่เสริมเส้นสายแบบสปอร์ตมากขึ้น ขนาดตัวรถยังเหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว สมรรถนะเครื่องยนต์ อี เอส พี บวกรุ่นใหม่ เครื่องยนต์ของ สองพันยี่สิบห้า Honda PCX ยังคงใช้เทคโนโลยี อี เอส พี บวกขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี สี่ วาล์วให้พละกำลังที่ดีเยี่ยมตอบสนองการเร่งได้อย่างนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ช่วยให้การใช้น้ำมันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น พร้อมระบบ Start Stop ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองในช่วงรถติด และยังเงียบเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์ ระบบกันสะเทือนและขับขี่สบาย สองพันยี่สิบห้า Honda PCX มาพร้อมโช้คหลังแบบคู่ที่ปรับปรุงใหม่ เพิ่มความนุ่มนวลขณะขับผ่านถนนครุขระ และให้ความมั่นใจในทุกสภาพการขับขี่ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบเทเลสโคปิกยังคงทำงานได้ดี มีการตอบสนองที่แม่นยำและมั่นคง ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลรู้สึกนุ่มนวลและมั่นใจ ฟีเจอร์อัจฉริยะล้ำสมัย PCX รุ่นใหม่นี้ติดตั้งฟีเจอร์ทันสมัยมากมาย เช่นหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลชัดเจน มีระบบ Honda Smart Key ที่สามารถสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจ ระบบไฟฮาซาร์ดในกรณีฉุกเฉิน และพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C สำหรับมือถือ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ใต้เบาะขนาดใหญ่ที่เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆ ระบบเบรกและความปลอดภัย ด้านความปลอดภัย Honda PCX สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกพร้อม เอ บี เอส ช่วยป้องกันล้อล็อกเมื่อต้องเบรกกระทันหัน ส่วนเบรกหลังยังคงเป็นดรัมเบรกที่ทำงานร่วมกับระบบได้ดี ระบบคอมบิเบรกยังช่วยกระจายแรงเบรกอย่างสมดุลเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ความคุ้มค่าและราคาจำหน่ายในไทย สำหรับราคาจำหน่ายของ สองพันยี่สิบห้า Honda PCX ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ถึง เก้าหมื่นแปดพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและสีที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพ ฟีเจอร์และภาพลักษณ์ของรถที่หรูหราการบำรุงรักษาก็ยังคงง่ายและไม่แพง เหมาะทั้งสำหรับวัยรุ่นคนทำงานและผู้สูงวัยที่ต้องการความสบายในการเดินทาง สรุปท้ายคลิป สองพันยี่สิบห้า Honda PCX เป็นสกูตเตอร์ที่ยกระดับความพรีเมียมและเทคโนโลยีไปอีกขั้น เหมาะสำหรับคนที่มองหารถใช้งานทุกวันแต่ไม่อยากลดทอนความหรูหราและความสะดวกสบาย ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ถือเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไซมริดาเดอะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ